สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหน ผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer ตอนนี้นะครับทาง Top Up Gamer ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำทุกๆคนด้วยนะครับผมโปร Pubg สุดคุ้มนะครับ เติมได้ราคาละหนึ่งครั้งนะครับ ต่อเลข ไอ ดี นะครับผม
ไม่เห็นใครเลยเฮียเงียบอีกแล้ว
อะไรกันโล่งแล้วอ่ะ
อืม
คนน่าจะง่วงนอนอ่ะเพื่อน กูว่า
สงสัย
Welcome to boot camp มีคนลง
ไหนอยู่ไหน
กระดัง
นั่นไง
เฮ้ย กูว่าวัดสุดไอ้สัตว์วัดสุดวัดสุดบอกเลยว่าวัดสุด แต่ไปวัดแล้วลูกบดแป๊บนึงเดี๋ยวไปเล่นด้วยเพื่อนใจเย็น ตัวเดียวนะ ลุมมันนี่
ไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูเราจะวิ่งไปแล้วพร้อมแล้วปืนกูจะหมดแล้วว่ะเหลืออยู่สามสิบนัด
ไปยังพร้อมยัง เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรปืนอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ที่สองตัววะบวกโกโก้คัน
ตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
อืม
วันแมวอะ
ใช่วันแมว
ขอ เอส เค เอส โอ้โหหนักเลยผมจะสารภาพตรงๆนะครับที่ผมเล่นไอ้ตัวไอ้เกมนี้มาเนี่ยผมแตะ เอส เค เอส ไม่ถึงห้าตาผมบอกเลยผมยิงไม่โดนแน่นอนแต่ว่าโอเคผมจะเล่นให้แล้วกันตามคำขอของทุกคนเมื่อกี้อยู่ตรงไหนอะ เอส เค เอส อะเมื่อกี้อยู่ตรงไหนจำได้ปะใครจำได้บ้างผมจำได้ว่าผมวิ่งผ่าน ในร่อง โอเค
ไม่ไปไม่ไปพาราไดซ์
กูเก็บ เอ เค เอส ก่อนมีคนขอ มีคนขอ เอ เค เอส มากูต้องเล่น กูบอกเลยว่าหนัก เฮ้ยคนมา บันบันมานี่กันบัน
Marked a location.
เอ
หมู่บ้านตรงข้างนอกอะ
เราไป
I got supplies.
ดูโอ้ยปืนอะไรเนี่ย โอ้ย <laughs> ล็อกด้วย เฮ้ยเอ้ย ปืนอะไรมันยิงยังไงนะยิงไม่โดนเลย
เนี่ยมันอยู่ไหนวะ
ยิงไม่โดน ไอ้วัด
Marked a location.
กูยิงมันไม่โดนเพื่อน เฮียยิงไม่โดน ยิงไม่โดน เมื่อกี้ผมวิ่งผ่านคามาเนี่ยมันทำร้ายจิตใจผมยิ่งนัก quest อันนี้เนี่ยยิงยังไงเนี่ยบอกเลยยิงไม่โดนเลยสักนัดเลยเนี่ย มันทำร้ายจิตใจผม มากๆ เฮ้ยเริ่มมาว่ะ เริ่มมาแล้วว่ะเฮ้ยเริ่มมาแล้วว่ะเบิ้ม เอ เค เอส ว่ะ อันไหนมันยิงง่ายกว่ากันอะ อันนี้ง่ายยิงดีกว่า อันนี้ดีกว่า
Marked a location. Marked a vehicle.
โอเค แม่งยิงไม่โดนจริงๆแล้วใครเอามาจอดรถอย่างงี้วะเนี่ย จอดรถได้ทุเรศทุเรศ
ไม่เอารถไปเหรอ
ไม่เอาอะเดินไปดีกว่า ผมว่ากิฟนี้ดีกว่ากิฟแท่งกิฟนี้ยิงดีมาก เอ เค เอส นะ
เพิ่มมีคนขอมาบอกพี่เบิ้มคะขอ ขอโชว์ ขอพี่เบิ้มเอ้ยให้พี่เบิ้มโชว์ S เอส แอล อาร์ คูณสองให้หน่อย
เอ้ยได้ดิ
พี่เบิ้มโชว์ เอส แอล อาร์ คูณสองให้ดูหน่อยค่ะ
<laughs> แบบ quest นี้นี่แบบ มันโคตรขัดใจผมเลยอะผมวิ่งผ่านคา
เบิ้มไม่ต้องไปแล้วมั้ง
เก้าแปดลูกรักของผม โดยที่แบบ เก็บไม่ได้อะคือผมเห็นว่ามันมีคาอยู่ตรงนั้นนะแต่ผมเก็บไม่ได้อะ โอ้โหน้ำตาจะไหล มีใครเจอท้ายสไนบ้างปะไอ้บอลเจอท้ายสไนปะ เงียบใส่กูอีก
อยู่ยังอยู่
กูถามว่ามึงเจอท้ายสไนบ้างไหม
ไม่มีไม่เจอ กูวิ่งมากับมึงอะ
ไม่มีของแต่งปืนให้กูสักอย่างเลยตอนเนี้ยกูหา คอมพงคอมเพน
เอ๊ะมีคนยิง
Marked a location.
ไปกันตก ไปกันตกตรงเนี้ย
ใช่เหรอไปเดี๋ยว
กูเห็นควันลงเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ใครจะเอาท้ายเมื่อกี้
เนี่ย ผมผมเอาครับผมเอาเบอร์ไหนครับเอาครับ
เบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
อืมถามครับ
เบอร์สามเบอร์สาม
ใช่ไหมครับหรือว่าเหลือ
Marked a location.
ไม่ผม เก็บไว้เมื่อกี้
โอเคครับ
เก็บไว้ให้พี่ไง
ขอบคุณครับ
คุณเสียไหมพี่
มีแล้วครับ
คุณคุณหกเอาไหมพี่คุณหก
เอาครับ เบอร์ไหนครับ เบอร์สามมาเดิมเมื่อเบอร์สามหาของเก่งจัด ขอบคุณครับ ข้างหน้าเลยครับ เราไปยิงเขาในวงก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องวิ่งเข้าวงอ่ะ โอ้ มันอยู่ข้างล่างอ่ะบอล ไปดักข้างหน้าได้ดักตรงเนี้ย บอล
Marked a location.
ทิปแม่งดิ หมด
เออเออ
ฝั่งน้ำวิ่งนะฝั่งนู้น
น้อยตัวไง
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยววงตายแล้ว มีคอมเพลนให้บ้างมะมีคอมเพลนปะ ในศพอะ เอ อาร์ อุ้ยขาลูกรักของพ่อโอ้เก็บแต่มีแต่เก็บไม่ได้ ในศพไม่มีคอมเพลนเลยเหรอบอล
ไม่มีเลย
โอ้โหเฮียอยู่ยังไง เอ เค กูบดีบันไลอะไรเงี้ย เจอกันข้างหน้านี่แหละ จุดนัดพบ เออเออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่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 
Marked a vehicle.
แถวตุ๊กตุ๊กอะ
ไหนใครมีคนหกเนี่ย
อุ้ยหัวแตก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  อุ้ย
หึ
ช่วยด้วยเบิร์ดช่วยด้วยเบิร์ด
ตรงไหนวะ
กูอยู่หลังหินเฮ้ยเบอร์สามช่วยละ ขอบคุณครับโอ้โหเจ็ดเค มันอยู่หลังหินข้างล่างเห็นหินข้างล่างปะมันมีหินอยู่อะริมน้ำอะ
เออ
อืม
อ๋อเห็นแล้ว
Marked a location.
ที่สะพานก็มีพี่
อืม
เราต้องเข้าวง
ข้างหน้าข้างหน้ายังไม่เคลียร์เลย
น็อกน็อกน็อกแล้วเพื่อนยิงน็อกแล้ว เฮ้ยวงบีบบนสะพานเหรอวะเนี่ย
สะพานมีตัว
เอ็ดเควงบีบบนสะพานโอ้ยเหี้ยจัด
Marked a location. Marked a location.
Marked a location. Marked a location.
โคตรเฮีย
เท่ มีคนอยู่ข้างล่างนั่นนะ ข้างล่างใต้ตีเราเพื่อน
Marked a location.
เอาข้างหน้าก่อนดีกว่าไหม
Marked a location. Marked a location.
ไอ้เหี้ยหัวหมวกหายไปแล้วกูยิงมันหมวกหายไปแล้ว
เอ้า โดนโดนมือสามอ่ะมือสี่อ่ะ
น็อกน็อกน็อก
สวย หมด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 
จะมีใต้
อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ใต้สะพานไหมพี่
ปล่อยมันตายปล่อยมันแห้งตายปล่อยมันแห้งตาย
เออ เดี๋ยวมึงอยู่มึง
ปล่อยมันแห้งปล่อยมันแห้ง เราอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างบน
ตัวปั๊มยามา
เฮ้ยกูอยากไปเจอกูอยากไปหามันอะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่ข้างบนสองคนนะเดี๋ยวกูลงไปเอง มึงอยู่ข้างบนกันนะบอลโชคดีเพื่อนๆเอ้ยจ๋า
เออกูอยู่
มาหาเพื่อนซะหน่อยโอ้โหผู้ร่วมดำน้ำของเรา อึ๊บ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 
มันอยู่ในน้ำอ่ะมันอยู่ในน้ำ
ฮัลโหลเพื่อน
อยู่ใต้สะพาน
สวัสดีครับ
เสียเปรียบ
สวัสดีครับ
ฟังสิมันพูดว่าอะไรบ้าง
ฮัลโหล
โลโลโล ขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา
สวัสดีครับ
ปาระเบิดนี่ตายไหม
สวัสดีครับ
มันมันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำ กูลงไปด้วยได้ไหม
ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอยู่บนเนี่ยอยู่บนไปสองคนเลย
โอ้กูสบายเลยเนี่ย
เฮ้ยแก้ผ้าเหรอ
ผมกลัวจะปั๊มยาแข่งกับมัน
เฮ้ยได้ดิมาดิมาดิมาดิ เอาถอดหมวกด้วยโอโอโอเค
โหเต้นเต้น
อ่า
กูกับเบอร์สองไอ้กูกับเบอร์สามนี่เต้นสบายเลยเนี่ย
มาเร็วมาเร็วพ่อหนุ่มมาเร็ว มานี่เร็ว
กลัวกินยาแข่งกับมัน
เอาไว้เชื่องดีกว่า โอ๊ย มา
มันกินยาไม่ได้มันอยู่ในน้ำ
ดันออก ไม่ให้มาไม่ให้มาดันดันออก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  ไปไป บายบาย
ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยฮะมึงมึงสองคนทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
กู body block มันอยู่
โหกูกูกับเบอร์สามนี่เต้นกันสบายสบายเลย
I need a side scope.
น่า กูกูทอดกูทอดของออกละกูทอดของออกแม่งละ
<laughs> ไอ้เหี้ยทุเรศสัตว์ไอ้เหี้ยฮาเลมใต้น้ำ
เฮ้ย
เอ้าแพ้เหรอเอ้า
เฮ้ย
แล้วมันอยู่ไหนวะ
มึงทำอยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ข้างล่าง
เออ เอาพี่
ไอ้เหี้ย
พี่โดดไปแล้วเมื่อกี้
อะไรวะ อะไรวะ กูแพ้ได้ไงเนี่ยกูอยู่ข้างบนกันสองคนมึงแพ้
ปั๊มยาแล้วไม่ทัน
กูไม่ได้
ไม่
เดือนปั๊มยาไอ้สัตว์ปั๊มยาแล้วไม่ทันไอ้เหี้ย
มึง ไม่มึงไม่ได้ปั๊มยาน้ำให้เต็มเหรอ
ผมปั๊มยาน้ำเต็มแล้วแต่ก็มันลดไว้
อย่าน้ำ อืม
ผม
ใช่
ผมก็กินยาใหญ่ไม่ทันลดแป๊บเดียว
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ชนะเฉยเลยอะไรวะกูสามคนมันคนเดียวกูแพ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โหไอสัตว์เออน้ำตากูจะไหล
พี่เข้าไปดูแล พี่เบอร์สองตายก่อนผมอีก
งงเลย
เอ้ยอะไรวะเอาละทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวนะครับลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับจุ๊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 บ